อุ้ย ป๊าดสเปคเลยอ่ะ
พุทธังบังตา ธัมมังบังตา สังฆังบังตา พวกเจ้าจงไม่เห็นข้า จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น
<laughs> ตามแผน
จอดก่อนแป๊บหนึ่งครับ อ่า ติดแผ่นป้ายหลบไว้นะครับ
อ๋อพอดีผมไม่ได้ขับนานพี่เอามาเติมลมยางยางมันแบนครับจอดไว้บ้านก็เดี๋ยวเราไปทำไป
เนี่ย ขอดูคู่มือรถหน่อยครับ
ไม่ได้เอามาเลยพี่
ไหนๆก็เอาออกมาแล้วต้องเอาไปปรับก่อนนะครับ ติดแผ่นป้ายไว้แบบเนี้ย
ได้เดี๋ยวจะเอาไปทำ มันมันไม่ได้จอดนานนะพี่ดูดิสภาพผมจะเอามาเติมลมมันเดี๋ยวเอาไปทำอยู่พี่
มัน ครับ
เอาไปช่วยผมหน่อย
เบื้องต้นก็ต้องโดนก่อนนะฮะ
ว่า
ท่อดังอีกนะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่เพราะว่าฝุ่นเกาะ
ขอดูเอกสารหน่อย
เอกสารไม่ได้เอามาเลยครับแต่ว่ามี
แน่ เอกสารก็ไม่มี
แต่ว่ามีบัตรเอ
เอารถใครมาเนี่ย
รถผมนะครับ
รถผมแน่แล้วขอขอดูเอกสารหน่อยสิมันมีเอกสารไหม แป๊บหนึ่งครับ
ไม่ อ่าเอกสารไม่มีเลยพี่
อันนี้มันรถอะไรเนี่ย
เบนเนอรี่อะพี่เบนเนอรี่
เป็นรีแปลง
ใช่ครับ
อ่า ยังไงตอนเนี้ยตอนเนี้ยเราเอาออกมาขับแล้ว การเอาออกมาขับแล้วเนี่ยคือแผ่นป้ายเราต้องติดให้มันถูกต้อง
ยางยัง ผมผมยังไม่ได้ขับเลยยางยังแบนเลยพี่เนี่ย
เอ๋อ
ดูดิสภาพยังผมเพิ่งจอดไว้เลยยังไม่ได้แก้เลย
เอา ถ้า เราไม่ได้ขับเราเขียนมาได้ไงเมื่อกี้
มัน